การถ่ายทำที่นู่นก็หนาวมากเลยค่ะ
หนาวจนตัวสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
นอกจากหนาวก็มีหิมะ แล้วก็มีฝน อ่ะ เราไม่พูดถึงอากาศดีกว่า เราพูดถึงการถ่ายทำดีกว่าเนาะ สนุกดีค่ะใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากมีรถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ มันผิด บีดมันผิดอ่ะ
พี่ๆเขาเป็นแบบเป็นสายตลกอยู่แล้วครับ เลยก็แบบมีมุกบ้าง
Don't worry about the things cause everything is gonna be alright.
แปลว่าอะไรคะ
อย่าไปเครียดกับสิ่ง เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ทางขวา
เทคเดียวผ่าน เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ คุณอาจจะมองไม่เห็น เพราะคุณไม่ใช่อาชีพครับผม มืออาชีพครับผม เชียร์ครับ
กินจริงเลยเหรอครับ
คนสวยก็เป็นกุหลาบอะค่ะ วันนี้ปากชาแล้ว เออแกเข้ามาแรงเยอะ
มีฉากเดียว วันนี้เรามีฉากเดียวเราเสร็จแล้วเราไปช้อปปิ้งดีไหมบอก ซื้ออะไร ซื้ออะไรไหมบอก
มินิบาร์ก็มีนะคะ
นี่คือนางเอกของพวกเรา เขาเป็นตัวจริงครับ เขาไม่ต้องแคร์เพราะเขาเป็นคนอย่างนี้ เขาเลยได้รับบทเป็นพร
Hi I am พรอน
หนังเรื่องนี้จริงๆ มันมีทั้งโรแมนติก ทั้ง comedy ทั้งดราม่าด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
เรื่องนี้ครบรสเลย
อืม
ให้คุณผู้ชมเลือกเอาค่ะว่าชอบคู่ไหนอะไรยังไง
Open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you will find that the sky is yours.
ไม่อยากจะพูดนะคะว่าคู่เราสามคนเนี่ยแซบลืมค่ะ เพราะว่าเกิดเป็นคนสวยเนาะก็ต้องแบบเลือกว่า จะไปกับใครจะอยู่กับใครหรือว่าจะต้องเอ่อคบใครอะไร
ผมว่ายังไงคุณก็ต้องเลือกผมอยู่แล้ว ผมพูดไทยได้ไง
โนเราเป็นฝรั่งเศสโรแมนติกนะฮะ
เฮ้ย เราเข้าใจทุกคำพูดเว้ย
ทำไมทำไม
ใช่ป่ะชอบ
อย่าแย่งกันนี่ป้าขอร้อง โอ้ my god
อ่ะแล้วสรุปเลือกใคร
ไม่รู้ค่ะให้คุณผู้ชมรอดูนะคะว่าพรจะเลือกใครหรือว่าได้สองคน
หรือว่าเราจะได้กันเอง
Ba-da-bum, ba-bum, ding.